เลี้ยงดูลูกแบบเพื่อนดีกว่าเลี้ยงดูลูกแบบลูกจริงหรือ Bob's Talk หลายคนคงเคยได้ยินมานะครับว่าการเลี้ยงลูกที่ดีนั้นควรจะเลี้ยงลูกแบบเพื่อนครับซึ่งนั่นจะช่วยทำให้ลูกของเราเกิดความอุ่นใจเกิดความสบายใจเกิดความปลอดภัยและสามารถพูดคุยกับพ่อแม่ได้ในทุกๆประเด็นแต่คำถามครับว่าการเลี้ยงดูลูกแบบเพื่อนนั้นดีจริงหรือลองไปฟังคำตอบพร้อมๆกันนะครับถ้าทุกๆคนยังคงเชื่อนะครับว่าเหรียญยังมี2ด้านนะครับดังนั้นประเด็นเรื่องนี้เองก็มี2มุมเช่นเดียวกันแน่นอนครับการเลี้ยงดูลูกแบบเพื่อนก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียผมได้อ่านงานวิจัยเขาบอกถึงเรื่องของการเลี้ยงลูกแบบเพื่อนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าการเลี้ยงลูกแบบเพื่อนนั้นถือว่าเป็นการเลี้ยงลูกที่มีความโดดเด่นครับและก็ไม่มีข้อจำกัดใดๆและถ้าจะพูดไปถึงเรื่องของระเบียบวินัยนั้นพ่อและแม่ก็จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบวินัยของลูกน้อยมากๆนะครับซึ่งแน่นอนครับผู้ปกครองที่สามารถเลี้ยงดูลูกแบบเพื่อนได้นั้นก็มักจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสบายๆครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีมีความรักเด็กนะครับและก็เข้าอกเข้าใจเด็กๆได้เป็นอย่างดีรวมถึงไม่พยายามบังคับให้ลูกต้องทำตามสิ่งที่พ่อแม่ต้องการด้วยซึ่งในมุมมองความคิดของลูกนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ สำหรับพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกแบบเพื่อนนั้นจะช่วยทำให้ลูกๆได้ประโยชน์หลายทางครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้รับการยอมรับรู้สึกมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมีความกล้าแสดงออกและมีความกล้าที่จะได้ลองสิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆอยู่อย่างตลอดเวลาเพราะเนื่องจากว่าพ่อและแม่อย่างเราไม่ไปตีกรอบไม่ไปบังคับไม่ไปวางกฎเกณฑ์ที่แบบนั้นลูกก็ทำไม่ได้แบบนี้ลูกก็ห้ามทำและงานวิจัยยังบอกต่ออีกนะครับว่าสิ่งแบบนี้แหละครับจะช่วยทำให้เด็กๆเกิดงานอดิเรกของตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียวคราวนี้มาดูข้อเสียของการเลี้ยงลูกแบบเพื่อนกันบ้างครับถ้าพ่อแม่เลี้ยงดูลูกแบบเพื่อนและพ่อแม่นั้นก็ไม่มีกฎไม่มีระเบียบที่วางเอาไว้สิ่งเหล่านี้แหละครับจะทำให้ลูกของเราไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้และความเกรงอกเกรงใจในฐานะคนที่มีวัยที่แตกต่างกันแล้วก็อาจจะคิดไปนะครับว่าเขามีสิทธิ์เท่าเทียมกับผู้ใหญ่ดังนั้นความเกรงอกเกรงใจก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปเพราะเพื่อนยังไงก็คือเพื่อนไม่จำเป็นจะต้องเกรงใจกันไม่จำเป็นจะต้องเคารพซึ่งกันและกันมากนัก และถ้าหากเราพูดไปถึงเรื่องของกฎระเบียบนะครับในสถานการณ์ต่างๆนั้นหากมีกฎระเบียบที่ชัดเจนก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่ลูกเองจะไม่ต้องมานั่งคิดนะครับว่าสิ่งเหล่านี้สามารถทำได้หรือไม่ได้และผลของมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างส่วนข้อเสียอีกด้านหนึ่งครับเรื่องของความสุ่มเสี่ยงถ้าเลี้ยงลูกแบบเพื่อนนะครับลูกเองจะมีความกล้าในการทดลองสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นถ้าทดลองในสิ่งที่ดีอันนี้ก็ดีไปครับแต่ถ้าลูกเกิดไปเจอสถานการณ์เกิดไปเจอเพื่อนแล้วชวนกันไปทดลองในสิ่งที่พ่อและแม่อย่างเราเกิดความกังวลขึ้นมาอย่างเช่นยาเสพติดแล้วก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นภัยมหันต์ที่เกิดขึ้นจากการเลี้ยงลูกแบบเพื่อนและไม่มีกฎระเบียบซึ่งกันและกันนั่นเองครับ ท้ายนี้ผมอยากจะบอกกับทุกๆท่านนะครับว่าเราในฐานะพ่อแม่เนี่ยสามารถเป็นได้หลากหลายสถานะทั้งการเป็นสถานะพ่อแม่และการเป็นสถานะเพื่อนให้กับลูกได้นะครับในสถานะความเป็นพ่อแม่นั้นก็จะช่วยทำให้ลูกของเราเกิดกระบวนการเรียนรู้รู้ผิดรู้ถูกรู้มารยาทรู้จักสังคมรู้จักวัฒนธรรมรู้จักประสบการณ์ที่พ่อและแม่อย่างเราได้สั่งสมกันมาและมีมากกว่าลูกนั้นก็ควรจะถ่ายทอดเพื่อให้ลูกได้เป็นประสบการณ์เป็นมุมมองความคิดให้เขาเติบใหญ่ขึ้นมาข้างหน้าได้มากกว่าในสถานะเพื่อนนะครับแต่แน่นอนครับพ่อแม่อย่างเราที่อยู่ในสถานะเพื่อนลูกก็จะเปิดใจเข้ามาปรับทุกข์กับเราและเข้ามาเล่นกับพ่อแม่อย่างเราได้และนั่นก็คือช่วงเวลาดีๆครับที่ควรจะเกิดขึ้นในครอบครัวในทุกๆวันนะครับวันนี้ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการสั่งสอนลูกของเราเนี่ยแหละครับพ่อแม่อย่างเราควรจะเริ่มจากการเสริมครับแล้วจากนั้นค่อยตามมาด้วยการสอนการเสริมนั้นก็หมายถึงการที่เราให้ข้อมูลให้ข้อคิดเห็นให้มุมมองความคิดของเราที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบตัวจากประสบการณ์ที่เราผ่านมาแล้วจากนั้นก็ค่อยสอนเขาครับเมื่อลูกเกิดคำถามเมื่อเกิดข้อสงสัยหรืออยากจะรู้มุมมองความคิดของเราว่าแบบไหนถูกแบบไหนไม่ถูกอย่างไรแต่ถ้าลูกไม่สามารถคิดได้พ่อแม่อย่างเราก็สามารถปรับเปลี่ยนการเสริมกลายมาเป็นการสอนได้ทันทีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละครอบครัวว่ามีการพูดคุยมีการเปิดใจมีการรับฟังกันมากน้อยแค่ไหนแต่อย่าใช้การสั่งเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่พ่อแม่ใช้การสั่งนั่นหมายถึงว่าเราอยู่ในโหมดของความเป็นพ่อแม่และผู้ปกครองอย่างแท้จริงซึ่งแบบนี้ไม่สามารถใช้ได้กับลูกในทุกช่วงวัยนะครับ ผมได้เคยทำคอนเทนต์เรื่องของการเป็นพ่อแม่ที่ดีในฐานะผู้ปกครองผู้ประคองและผู้เฝ้ามองเอาไว้เรียบร้อยแล้วใน Bob's Talk EP ที่ 11 นะครับถ้าใครอยากจะรู้เคล็ดลับในการเป็นพ่อแม่คุณภาพเป็นพ่อแม่ที่เติบโตไปพร้อมกับศักยภาพของลูกจะฟังทาง Facebook Fanpage พ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่หรือจะไปหาฟังได้ใน YouTube ก็ได้นะครับใน Channel พ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่นั่นเองครับและนี่คือเรื่องราวและข้อมูลดีๆนะครับที่ผมนำมาแบ่งปันนำมาฝากให้กับหลายๆท่านนะครับที่อยู่ในสถานะเดียวกันกับผมนี่แหละครับอยู่ในสถานะพ่อและแม่เราเองต้องการเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพมากที่สุดเท่าที่พ่อและแม่อย่างเราจะสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับและหากคุณผู้ชมท่านใดที่มีมุมมองมีความคิดเห็นที่มีความหลากหลายอย่าลืมนำเอาความคิดเห็นเหล่านั้นเข้ามาแชร์ให้ผมรับทราบกันด้วยนะครับสามารถพิมพ์แชทเข้ามาได้ใน Facebook Fanpage พ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่เข้ามาคอมเมนต์กันครับและข้อความคอมเมนต์ของคุณก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ได้ติดตามรวมถึงถ้าเห็นคุณค่าของคลิปนี้ก็สามารถที่จะแชร์ไปให้เพื่อนฝูงไปให้ญาติมิตรหรือไปให้คนที่เรารักและเขาอยู่ในสถานะเดียวกันแบบนี้เพื่อให้เขามีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะใช้ในการเลี้ยงลูกในการพัฒนาลูกได้ในหลากหลายมิติมากยิ่งขึ้นนะครับและกลับมาติดตาม Bob's Talk ได้ใหม่นะครับเป็นประจำทุกๆสัปดาห์วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันในการนำเสนอข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์กันต่อไปและเพื่อให้เพื่อนๆของคุณนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ